ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ เราก็ยังมา เกาะติดกระแส เรื่องทองทองกันอยู่นะคะตอนนี้ เป็นกระแสโด่งดังนะคะคุณนกจะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องทองนะคะของแม่ค้า ออนไลน์ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นกระแสโด่งดังขณะนี้นะคะ ซึ่ง ผู้คน หลายกลุ่มนะคะก็เฝ้าติดตามนะคะว่าสถานการณ์ว่าเรื่องนี้มันจะจบ ลง แบบไหนนะคะเพราะว่าแม่ค้าที่ขายทองทางออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่า คุณเธอนะคะโดนกระแสสังคมกระหน่ำนะคะหลายหลายช่องทางนะคะ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ ทั้งแม่ค้าทองนะคะแล้วก็เห็นใจสำหรับ จำนวนผู้บริโภคนะคะที่ตก ที่ ได้รับความเดือดร้อนนะคะจำนวนผู้บริโภคนั่นก็คือจำนวนลูกค้านะคะที่ ตัดสินใจซื้อทองนะคะซื้อทองทาง ออนไลน์นะคะที่แม่ค้าได้เปิดคลิป ขายทองทางออนไลน์นะคะซึ่งเป็นกระแสโด่งดังมาประมาณหลายวันแล้วนะคะแล้วแม่ค้าคนนี้ก็ได้ไปออกรายการ โหนกระแสด้วยเนาะก็เลยโอ้โหเป็นเรื่องที่ โด่งดังไปทั่วเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีผู้บริโภคนะคะเข้ามา ร้องเรียนนะคะก็ ต้องการให้แม่ค้า ทองนะคะรับผิดชอบในจำนวนสินค้าที่ซื้อไปนะคะเพราะว่า เมื่อซื้อไปแล้ว มันไม่ใช่เป็นทองเต็มใช่ไหมคะมันเป็นทอง สิบแปด เค คุณนกคิดว่านะ มันขายได้แต่มันไม่ได้ราคานะคะ ตอนนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังที่ โจมตีถูกตีกลับนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะเห็นใจทั้งแม่ค้าทองแล้วก็เห็นใจทั้งจำนวนผู้บริโภคนะคะที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ อันนี้คุณนกก็ไม่ทราบว่า เกมมันจะจบไปยังไงนะคะเพราะว่า มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะที่ เข้ามา ดูแลเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสคบนะคะสำนักงานคณะ คณะกรรมการ คุ้มครองผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็น สรรพากรนะคะแล้วก็ปปงแล้วก็ตำรวจก็ลงแล้วนะคะลง ไป ดูเรื่องราวนะคะเพราะว่ามีผู้ร้องเรียนมีผู้ได้รับ เดือดร้อนเป็นจำนวนมากมายนะคะอันนี้คุณนกก็ไม่ ไม่พูดแล้วนะคะเรื่องเรื่องนี้นะคะอ่าเรื่องเรื่องทองนะคะเพราะว่าคุณนกได้คลิปพูดเมื่อคลิปที่แล้วนะคะตอนนี้คุณนกจะมาพูดเรื่องทองในประเทศที่คุณนกอยู่นะคะ นั่น ก็คือ <laughs> ประเทศประเทศที่คุณนกอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ จะมาพูดเรื่องทองกันนะคะ ที่ประเทศนี้นะคะเขาก็นิยม ซื้อทองเล่นทองกันเหมือนกันนะคะ แต่ทองส่วนใหม่ที่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นนะคะเขาจะเล่นทอง สิบแปด เค นะคะ ที่นี่มีทอง ยี่สิบสี่ เค ยี่สิบสี่ กะรัตเหมือนเหมือนเมืองไทยนะคะ มีทอง สิบแปด เค สิบแปด กะรัตแล้วก็มีทอง เก้า เค เก้า กะรัตนะคะ คือ แต่ ทองที่เขานิยม เล่นมากที่สุดนั่นก็คือทอง สิบแปด เค นะคะ เพราะว่าทอง สิบแปด เค เป็นทองผสมและเป็นเนื้อทองที่ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเนื้อทองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือทอง สิบแปด เค นะคะ ประเทศนี้เมืองนี้เขาชอบนิยมเล่นกันนะคะ เพราะมันเป็นทองที่แข็งแรง เป็นทองที่ห่อหุ้มนะคะ ห่อหุ้มเพชรพลอย ห่อหุ้มหยกนะคะ ห่อหุ้มอัญมณี เพราะประเทศนี้นะคะ เขาชอบเล่นเครื่องประดับ ที่ ที่เล่นเครื่องประดับคือทองอ่ะ ต้องแข็งแรงนะคะ เขาจะไม่เล่นทอง อ่อนๆนะคะ นั่นก็หมายถึงทองเอ่อที่มันอ่อนนุ่มทอง ยี่สิบสี่ เค ทอง ยี่สิบสี่ กะรัตนะคะ เขานิยมเล่นเหมือนกันนะคะ ทอง ยี่สิบสี่ กะรัตแต่ว่า จำนวนไม่มากนะคะ ทองที่นิยมเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือทองทอง สิบแปด กะรัตนะคะ ทอง สิบแปด เค นะคะ จะเล่นมากเลยนะคะ เพราะว่า เขา ชอบเล่นทอง สิบแปด เค เพราะว่า เขาชอบ อ่าเล่น สิบแปด เค เพราะว่ามันจะมีหัวแหวนนะคะ หัวแหวนเป็นเพชร เป็นพลอย เป็นหยกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าทอง สิบแปด เค นี่มันเป็นทองที่แข็งแรง เป็นทองที่สามารถหุ้มหยก หุ้มเพชร หุ้มพลอยได้นะ แล้วแล้ว ผู้คนที่นี่เขานิยมเล่น เล่นแหวนที่มีอัญมณีประดับนะคะ และส่วนมากก็จะเล่นเป็นพวกเพชรนะคะ <laughs> อันนี้พูดกันตรงๆเลยเนาะ ก็เลย ทอง สิบแปด เค ของประเทศนี้นะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะทอง สิบแปด เค นั่นก็คือ เป็นทองนะคะ เป็นทองแท้ไม่ใช่ทองปลอมนะคะ เพียงแต่ว่าเนื้อทองมันไม่เต็มเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ทอง สิบแปด เค เป็นทองที่แข็งแรง แล้วเขาก็นิยมเล่นกันมากที่สุดนะคะ เพราะมันห่อหุ้มเพชรนะคะ มันแข็งแรง มันสามารถห่อหุ้มอัญมณี แล้วก็อัญมณีอัญมณีมันก็จะไม่หลุดง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขาใช้ทองจริงนะคะ ทองทอง ยี่สิบสี่ เค ทอง ยี่สิบสี่ กะรัต เอามาห่อหุ้ม เอามาห่อหุ้มเพชร เอามาห่อหุ้ม พลอยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันทองมันอ่อน ถ้าเอามันนุ่ม เอาเอามาห่อหุ้มนี่เอาจบเลย เพราะว่าเพชรพลอยนี่หายหมดเลยนะคะ ฉะนั้น เขาก็เลยต้อง เล่น ทอง สิบแปด เค นะคะ แล้วก็ประเทศนี้เมืองนี้เขาจะไม่ซื้อทองเอ่อมากักตุนไม่ไม่มาซื้อทองเอาไปเก็งกำไรซื้อทองมากักตุนซื้อทองเอา ซื้อทองมาแล้วก็ขายไปอย่างเงี้ย ซื้อทองมากัก มาเก็งกำไรอันนี้ไม่ใช่นะคะ ที่นี่เขาจะไม่ไม่นิยมแบบนั้นนะคะ เขาก็เลย เมื่อเขาไม่นิยมที่จะซื้อซื้อมาขายไปหรือซื้อทองมากักตุน เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อทอง ยี่สิบสี่ กะรัต ยี่สิบสี่ เค เอามาติดบ้านนะคะ ถ้าเขาจะสะสมทองนะคะ ที่นี่เขาจะสะสมสะสมทองคำแท่งค่ะ ไม่ใช่สะสมทองรูปพรรณนะคะ ทองรูปพรรณนี้นะคะ เขาจะซื้อมาประดับร่างกายมาประดับเพื่อความสวยงาม อย่างเช่นแหวนอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นแหวนนะคะ เขาก็ จะซื้อแหวนเป็นสิบ สิบแปด เค นะคะ สิบแปด กะรัต เพราะว่า แหวนมันจะฝังเพชรฝังพลอยมันจะแข็งแรงนะคะ อันนี้คุณนกก็จะให้ดูกันเลยนะคะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ ให้ดูเลยนะคะ เห็นใช่ไหมคะ อันนี้เป็น แหวนที่ฝังอัญมณีนะคะ อันนี้ทอง สิบแปด เค นะคะ ทองของประเทศนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทอง สิบแปด เค เป็นทองที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะให้ดู เป็น สิบแปด เค นะคะ เป็นแหวนเกลี้ยงๆนะคะ นี่ อันนี้ สิบแปด เค นะคะ ทองของที่นี่นะคะ และอันนี้จะให้ดูทองไทยนะคะ อันนี้ สิบแปด เค นะคะ สิบแปด กะรัต อันนี้ ยี่สิบสี่ กะรัต อันนี้เป็นทองไทยนะคะ คุณนกซื้อจาก ซื้อจากเมืองไทยนะคะ เป็น เป็นแหวนเกลี้ยงๆ คุณนกชอบเล่นแหวนเกลี้ยงๆค่ะ ไม่ ไม่ชอบเล่น แหวนที่มันมี มีหัวนะคะ เพราะว่า มัน คุณนกคิดว่ามัน มัน เวลาเราใส่สวมใส่แล้วมันจะไปเกะกะนะ ในการสวมเสื้อผ้าอะไรจะไปเกี่ยวอย่างงู้นอย่างนี้คุณนกไม่ชอบ คุณนกก็เลยชอบเล่นทองเกลี้ยงๆนะคะ อันนี้ก็คือ สิบแปด เค นะคะ อันนี้ ยี่สิบสี่ เค นะคะ ยี่สิบสี่ กะรัต ทองไทยจะเหลืองใช่ไหมคะ เพราะเป็นทองเต็มนะคะ อันนี้มันแค่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็เลยแตกต่างกัน อ่า เนาะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ เปรียบเทียบ ค่ะ ค่ะ อันนี้ สิบแปด เค หมดเลยนะคะ อันนี้ทองของประเทศนี้นะ อันนี้ทองไทยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ มันจะแตกต่างเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านเห็นเลยใช่ไหมคะ ทอง ทองไทยมัน ยี่สิบสี่ เค ยี่สิบ ยี่สิบสี่ กะรัตมันจะเหลืองเลยนะคะ อันนี้มันก็จะออก เหลือง เหลืองแบบ เหลืองแบบเลื่อมๆอะค่ะ อืม เห็นเลยใช่ไหมคะ อ่า นี่ นี่คือความแตกต่างนะคะของทอง อ่า ยี่สิบสี่ กะรัต ยี่สิบสี่ เค นะคะ มันจะแตกต่างกัน เพราะว่าทอง สิบแปด สิบแปด กะรัต สิบแปด เค นี่ เนื้อทองเขาจะไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ สิบแปด เค นี่เป็นทองที่แข็งแรงมาก ประเทศนี้เขาจะชอบใช้ ทอง สิบแปด เค นะคะ เพราะว่าเขานิยมที่จะ ฝังมุกนะคะ ฝังมุก ฝังพลอย ฝังเพชรนะคะ และประเทศนี้เขาจะชอบเล่นเพชรมากกว่านะคะ เนาะ เขาก็เลยชอบเล่นทอง สิบแปด เค ประเทศนี้เมืองนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเลยนะคะ เพราะว่าทอง สิบแปด เค มันก็คือทองจริงนะคะ ไม่ใช่ทองปลอม เพียงแต่ว่าเนื้อทองมันไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เออ เอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้คือทอง สิบแปด เค นะคะ ทองฝังอัญมณีนะคะ ค่ะ สำหรับอันนี้ ทอง สิบแปด เค นะคะ และข้างล่างนี้ก็จะเป็นทองไทยนะ ให้ดูเลยนะคะ มันจะผิดกันเลยใช่ไหมคะ อ่า ทองไทยมันจะออกเหลือง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กะรัตนะคะ ยี่สิบสี่ เค ก็จะออกเหลืองเลยนะคะ เพราะมัน มันเป็นทองแท้นะคะ แล้วก็ ข้างบนนี้ สิบแปด เค นะคะ มันก็จะออกเหลือง เหลืองเลื่อมๆค่ะ เป็นทองที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ให้ดูกันเลยนะคะ โอเค อืม อันนี้ก็ มาพูดเรื่องทองแล้วก็มาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างทอง สิบแปด เค นะคะ ยี่ ทอง สิบแปด เค ทอง สิบแปด กะรัต แล้วก็ทอง ยี่สิบสี่ เค ทอง ยี่สิบสี่ กะรัต มันจะแตกต่างกัน เนื้อทองมันจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่า ยี่สิบสี่ กะรัตมันก็คือ เนื้อทองมันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ส่วนมากคุณนกคิดว่ามันไม่เต็มอะค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะ ถ้าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้ มันต้องผสมนะคะ ถ้ามันเต็มเลยเนี่ยทองมันจะอ่อนนุ่มนะคะ มันไม่สวย ทำแหวนมันก็ไม่สวย มันจะบุบนะคะ อืม เนาะ ก็ มาพูดคุยกันเรื่องทองนะคะ ว่า เอ่อ ที่มันกำลังเป็นกระแสโด่งดังอยู่ที่ว่าแม่ค้าที่ขายทองทางออนไลน์นะคะ ที่ ถูกโจมตีอยู่นี่ไม่ว่า โจมตี โจมตีมาหลายทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ข่าวทีวีไหนจะเป็นรายการดังๆ ไหนจะสำนักงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หลายๆหลายๆหน่วยงานเลยนะคะลงมานะคะ ลงมาเพื่อทำการตรวจสอบแม่ค้าคนนี้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะและแม่ค้าที่ขายทองแล้วก็ ก็คงไม่ได้ตั้งใจเนาะแล้วก็ทองที่แม่ค้าเอามาขาย คุณนกคิดว่าคงจะเป็นทอง สิบแปด เค นะคะ เพราะว่าบางร้านนี่เขาจะไม่รับซื้อใช่ไหมคะ และบางร้านนี่บางร้านนี่เขารับซื้อนะคะแต่ว่า มันได้ราคาไม่เต็ม เขาก็ต้องให้ราคาไปตามเนื้อทองใช่ไหมคะอันนี้ก็ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแม่ค้าทองนะคะแล้วก็เห็นใจผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคที่ซื้อทองไปนะคะ อืมแต่นั้นทอง สิบแปด เค มันไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ซื้อมาขายไปหรือผู้ที่ต้องการซื้อทองเพื่อไปกักนะคะกัก กักตุนแล้วก็ซื้อทองเพื่อไปเก็งกำไรมันไม่เหมาะสมที่จะซื้อทอง สิบแปด เค นะคะ ถ้าจะซื้อทองซื้อมาขายไปหรือว่าซื้อทองเพื่อไปกัก กักตุนเพื่อเก็งกำไรก็ ขอแนะนำให้ซื้อทอง ยี่สิบสี่ เค ทอง ยี่สิบสี่ กะรัตคือทองเนื้อเต็มนะคะ สำหรับที่ ทอง สิบแปด เค นี่แนะนำให้ ซื้อไปเพื่อเป็นเป็นเครื่องประดับนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อไปเสริมสร้างบุคลิก ให้ดูเด่นอะไรเงี้ยก็ขอแนะนำเป็นซื้อทอง สิบแปด เค นะคะ อืมเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็มาพูดคุยกันเนาะ ดูความแตกต่างของ มาพูดคุยเรื่อง ทอง สิบแปด เค นะคะ สิบแปด เค สิบแปด กะรัตและทอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เค ยี่สิบสี่ กะรัตนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเออเนาะโอเคเนาะก็ก่อนจบคลิปคลิปนี้ก็ ขอ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะหลายๆท่านที่ชอบ เล่นทองนะคะ ตอนที่ไปซื้อทองนะคะ ก็โปรดสังเกตป้ายนะคะเพราะว่าสินค้าแต่ละรายการนะคะแต่ละตัวเนี่ยร้านทองก็จะต้องเขียนป้ายติดอยู่แล้วใช่ไหมจำนวนจำนวนเนื้อทองเอ่อ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ แล้วก็จำนวนน้ำหนักแล้วก็ราคาทองนะคะ สิ่งแรกเลยที่ขอแนะนำนะคะก็ ถ้าเข้าไปนะคะให้ดูป้ายเลยนะคะให้ดูป้ายที่เขาจะติดที่ที่ที่ตัวสินค้าใช่ไหมคะ หนึ่งนะคะ น้ำหนักนะคะน้ำหนักของของเนื้อทองนะคะแล้วก็ สอง ราคานะคะ แล้วก็ดูด้วยว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ น้ำหนักแล้วดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูราคานะคะ ให้ถ้วนถี่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะตกลง <laughs> ถ้าคุณต้องการซื้อทองไปเพื่อเก็งกำไรแล้วก็ คุณก็ไปดู ยี่สิบสี่ เค นะคะ ยี่สิบสี่ กะรัตนะ ทองเนื้อเต็มนะคะ ถ้าไปเห็น สิบแปด เค เมื่อไหร่ก็ คุณก็อย่าไปซื้อนะคะ เพราะว่า คุณซื้อไปก็ขายได้แต่ไม่ได้กำไรนะคะ มันไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ซื้อไปซื้อมาแล้วขายไป ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่จะซื้อแล้วเอาไปเก็งกำไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำก่อนเนาะ <laughs> สำหรับท่านที่ต้องการซื้อเอามาเสริมสร้างบุคลิกเพื่อความสวยงามอย่างคุณนกอย่างนี้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ก็ซื้อทอง สิบแปด เค นะคะ เพราะว่ามันแข็งแรงนะคะ มันแข็งแรงนะคะ ถ้าเราจะ เล่นทองนะคะ ก็ต้องเล่นทองที่แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็ นี่ในความตามความรู้สึกของคุณนกเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องหรือใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมช่วยดูโฆษณากดฟังโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะ ถ้ามีโฆษณาก็ ขอความกรุณาอย่าเลื่อนผ่านนะคะ เพราะว่า โฆษณานี่คือหัวใจของช่อง YouTube เลยนะคะ โฆษณาคือหัวใจของคุณนกเลยนะคะ ฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืม ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะอืมเนาะถ้ารักรอยยิ้มของคุณนกนะคะ และต้องการเห็น รอยยิ้มในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ